สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกเข็มสีแดงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกเข็มสีแดงของเราวันนี้นะคะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นสีแดงขอบทองเบอร์สองจำนวนสี่เส้น ความยาวก็อยู่ที่สามสิบเซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะ มาวางเรียงกัน ตรงนี้เป็นขอบทอง เดี๋ยวเราจะหันมาด้านนี้ค่ะ แล้วพับริบบิ้นลงมาสิบเซนติเมตรนะคะ จะมีด้านสั้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านยาว จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสี่กันค่ะ โดยจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาก่อนสองเส้น ให้ด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านหน้าแบบนี้ แล้วใช้เส้นที่สองค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ ต่อไปค่ะ เส้นที่สาม จะมาคล้องข้างล่างเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่ เราก็จะนำมาลอดช่อง เส้นที่หนึ่งนะคะ ลอดทางซ้ายมือ แล้วกางริบบิ้นแบบนี้ ลงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับจะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นเราจะนำเอาเหรียญบาทค่ะมาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น และพับริบบิ้นเส้นที่สั้นนะคะ ลงมาข้างล่าง เส้นขวามือค่ะ พับไปด้านซ้ายมือ เส้นข้างล่างพับขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือค่ะ เราจะนำมาลอดช่อง นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะพลิกริบบิ้นไปอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาริบบิ้นเส้นที่สั้นๆทั้งสี่ด้านนะคะ มาลอดช่องแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะพอเราทำครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ เราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ค่ะ เราจะเริ่มต้นการทำดอกไม้จะเริ่มต้นจากเส้นข้างบนนะคะ โค้งริบบิ้นไปทางขวามือ แล้วกลับปลายมาด้านหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วเอาปลายสอดเข้ากับช่องข้างๆของเขา จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วดึง จะได้ทรงแหลมแบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้าน พอเราทำครบทั้งสี่ด้านนะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะทำกลีบดอกเข็มข้างบนค่ะ โดยใช้เส้นซ้ายมือนะคะ เส้นซ้ายมือนี้เดี๋ยวเราจะบิดไปข้างหลังค่ะ ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะพลิกริบบิ้นมาแบบนี้ จากนั้นใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับตรงกลางค่ะ นี่นะคะ ปลายก็จะออกด้านหลัง ก็จะได้กลีบที่เป็นทรงแหลมๆแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็บิดริบบิ้นมาข้างหน้า จากนั้นก็เสียบเข้ากับตรงกลาง เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านพอทำครบทั้งสี่ด้านหรือสี่กลีบแล้วนะคะ เราก็มาจัดกลีบให้สวยเท่าๆกันค่ะ นะคะ แล้วก็พยายามบีบตรงกลีบให้แหลมนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะตัดริบบิ้นส่วนที่เกินทั้งสี่ด้านออกค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ เราจะทำมุมของดอกไม้กันค่ะ หรือเป็นกรอบนะคะ จะเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ บิดริบบิ้นไปทางขวามือด้านหลังนะคะ แล้วก็บิดไปข้างหลังอีกหนึ่งรอบค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วจะเอาปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านหลังค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะคะ หรือเป็นมุมหนึ่ง จะเห็นได้ว่าสีเขานี่นะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ มุมที่สองเหมือนเดิมค่ะ บิดไปข้างหลังนะคะ แล้วก็บิดไปข้างหลังอีกรอบหนึ่ง แล้วก็สอดเข้ากับช่องข้างหลังค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้งสี่มุม พอเราทำครบทั้งสี่มุมแล้วนะคะ เราก็มาจัดมุมให้สวยเท่าๆกันค่ะ พยายามให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้เป็นมุมสี่เหลี่ยม หรือกรอบสี่เหลี่ยมสวยๆ จากนั้นเดี๋ยวเราก็หันหลังค่ะ แล้วก็นำเอากรรไกรมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมดนะคะ เราจะตัดให้ชิดมาเลยก็ได้ค่ะ นะคะ ให้ชิดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็นำเอาเทปใสค่ะ มาแปะ ตรงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ริบบิ้นกระเด้งออก แล้วดอกเข็มของเรานะคะ สีแดงสดใสก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นโปรยทานแบบง่ายทำไม่ยากเลย